cảu xin chào mọi người một sự buổi khôn nọ mình hiện sẽ mà chắp hàng ăn to và chấm muối đường มีโปรเจกต์โปรไงเราจะได้พักวีโอไว้เนาะ เมียนๆกันครับเนาะมันจนยังบ่นั่นไปเนาะเพราะมันเมาน้ํามันเนาะ อา,อาจจะไปมุง่งเพราะว่าบนเก่ามันเห็ดอยู่หมโอเคอัคนเนาะสำหรับที่นี้ฮะก็ขอจบลงเพียงตอนนี้เนาะพอกันในคลิปต่อไป